คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง และความเพลิดเพลินของคนที่ชื่นชอบในการเล่นเกมสล็อตเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปทำตาม ขอเน้นดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น โอเค ไปมันกันเลย go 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 โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จัดไปนะครับในเกมงูนี้นะครับ เพื่อนๆผมเอาเข้ามานะครับ 20,000 นะครับ วันนี้ขอบวกสัก หมื่นก็คงน่าจะคิดว่าน่าจะเพียงพอละนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดหนึ่งนะครับ ขอไล่เบ็ดดูนิดหนึ่งนะครับมาจัดไปเลยฮะ ผมก็จะไม่รอช้าครับเพื่อนๆ ซื้อไปเลยที่ 7,000 ฮะ รอดไม่รอดก็มาดูดิ เอามาในช่วงเวลา 02:33 วันที่ 9 เดือน 11 นะฮะ งาบไปแดกก่อนเม็ดหนึ่ง ถือว่าบางๆครับเพื่อนๆไม่ได้หนาแน่น อะไรของเขาวะ แล้วยังไงต่อ เม็ดแรกผมว่ายังไม่น่าจะเฟี้ยวได้นะครับ 1,400 ไว้ ไปต่อ แล้วไงต่อ ไปต่อมา โอ้โห340เรียบไอ้แบน โดนก่อนเลยเม็ดแรกครับ เอาไปต่อครับเพื่อนๆ เท่าเดิม ต้องบอกว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ยังคง น่าจะเฟี้ยวแหละอย่างนี้อย่างวันนี้ยังไงก็ต้องรอดนะครับเพราะผมเลือกช่วงเวลาที่คิดว่าเฮ้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะแม่งแตกแน่นะครับ นะตอนนี้ครับ 02:34 ครับ เพื่อนๆไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องเกิดนะต้องแตกครับ โคตรเล็กเลย อยากให้มันกินหางยาวๆอ่ะนะครับ โอ้โหแล้วใครคูณพันได้แม่งโคตรปังผมบอกคำเดียว โอ้โหได้ต่อเว้ย ก็มาดิวุกวุกนะครับแต่เม็ดเล็กเกิน ยังได้ไปต่อเว้ยเพื่อนฮัลโหล แต่เม็ดบางมาก ไปต่อดิ โอ้โหได้ไปต่ออีกครับ ยังได้ไปต่ออีกครับ 2,500 เว้ย มาดิ มาดิได้ไปต่ออีกครับ โอ้โหจุกจุกจ้า โอ้เม็ดนี้ก็ยังได้ไปต่อครับ ได้คืนเลย โอเคครับ แต่ยังไม่ได้บวกมากมายนะครับก็คงต้องไปอีกเม็ดหนึ่งแหละนะ 3,200 นะ โอเคครับ 14,000ไปต่อเว้ยบวกมาอยู่ 4,000 4,600ครับเพื่อนๆเดี๋ยว ลดเบ็ดนิดนึงมา ซื้อที่ 3,500 นะครับ เอากำไรซื้อนะครับเพื่อนๆ ไปเรื่อยๆนะครับ สวย อะไรกันวะเนี่ย แม่งเอ้ย โอ้โห 9,700 นะเอ้ยไม่ใช่970นะแม่งไม่ได้เลยไอ้เบน หนักไปเลยแล้วกัน มา รอบนี้แหละ งาบไปแดกก่อนตัวหนึ่ง งาบไปแดกก่อนอีกตัวหนึ่ง งาบไปเด โอ้โหมาดิ มาดิ แม่งไม่ใช่ปัญหา ฆ่าไปครับ โอ้โหเพื่อนๆ 5,200 เว้ยโดนเลย รู้สึกว่าเดือดมากครับวันนี้ <laughs> นะครับมา ลองซื้อตอนนี้ผมซื้อที่ช่วงเวลานะครับ 02:38 นะครับเพื่อนๆ นะครับมาไปกันต่อ ถ้าเมนนี้ไม่มานะคือจบแล้ว โอเคไปกันนะ มา กล้าไปแดกได้ไง สวย เบามาก แต่เม็ดนี้แหละต้องแจ้งเกิดครับถ้าไม่เกิดไม่ได้ครับ สวยครับ เริ่มยาวเว้ยเริ่มยาวขึ้นเว้ย อุ้ยตอนนี้ 17,000 แล้วครับมาดิยังได้อยู่เฮ้ยยังได้อยู่ว่ะ เฟี้ยว ไปต่อ มายังได้อยู่ครับ อยากเฟี้ยวก็เลี้ยวตามมา บวกยับแล้ว มาอีกครับยังได้ต่อเม็ดต่อไปยังไหลอยู่ครับ โอ้โห ครอบจักรวาลไอ้แบรนด์ดูดิ สุดไปไหนอะ เฮ้ย เม็ดต่อไปก็ยังได้ โอเคครับประมาณนี้ จบครับ ประมาณนี้ครับ โอ้โห เพื่อนๆนะครับตกลงวันนี้นะครับทะลุมา 45,000 ครับเอาเข้ามา 20,000 นะครับวันนี้จริงๆหวังแค่10,000นะครับแต่ก็ได้มาแบบเหนาะๆครับแต่ผมต้องบอกก่อนผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปลุ้นไปเสี่ยงกันเองนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีนะครับไม่ควรรับชมแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำตามด้วยรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ทางด้านล่างครับพอครับเลิกไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับไปละไอ้แบนเลิกให้ได้นะจ๊ะ